ค่ะพบกับ Annda Channel นะคะ วันนี้แอนดาพาเพื่อนๆมา ทำป่นปูค่ะ ลาบปูนาค่ะ อันนี้เราจะเริ่มแกะปูนาแล้วนะคะ คือแกะออกจากกระดองกับตัวปูนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะแค่เอาเฉพาะตัวมัน ส่วนตัวเราจะเอาไปโขลกนะคะ แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำมัน น้ำของมันปูนะเนื้อปูนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปตั้งไฟนะคะ เคี่ยวนิดนึงก่อนที่เราจะให้เนื้อปูสุกมันสุกแล้วเราค่อยจะเอามาทำการลาบนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เมื่อเราแยกมันปูออกจากตัวปูนะคะ แล้วก็กระดองปูเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาโขลกตัวปูที่เราแกะเอามันออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะโขลก ตัวปูนะคะ ตอนนี้เราก็ <coughs> โขลกละเอียดแล้วนะคะ ตัวปู ทีนี้เราก็จะเทน้ำลงตรงนี้แล้วก็ไปกรองนะคะ ในกระชอนนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมากรองนะคะ ก็ทำใจเย็นๆค่ะ สำหรับเมนูลาบปูหรือว่า ป่นปูนานะคะ อันนี้น่าจะเป็นลาบมากกว่าเพราะเราใส่ข้าวคั่วด้วยนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะ เดี๋ยวดาก็จะปั้นออกนะคะ ปั้นเอาเศษตัวตัวปูเนี่ยค่ะออกนะคะ มันก็จะได้น้ำอีกนิดหนึ่งนะคะ น้ำข้นๆเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งไฟเคี่ยวตัวมันปูนะคะ เคี่ยวให้สุกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทำลาบนะคะ เคี่ยวเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดหม้อนะคะ มันปูกำลังเหลืองเลยค่ะ น่ารับประทานนะคะ เคี่ยวให้น้ำข้นๆเลยนะคะ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วก็จะรอให้เย็นก่อนนะคะ เราถึงจะใส่พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วลงไปนะคะ เราถึงจะปรุงนะคะ อันนี้รอให้เย็นนิดนึงค่ะ อันนี้เราทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะ เนื้อข้นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการทำลาบเลยค่ะ ยังมีควันออกอยู่ อ่า เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมี น้ำปลาผงชูรสนะคะ มีผักนะคะ ผักก็จะมีต้นหอม ชีหอม ผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือว่าผักชีฝรั่งนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็จะมีพริกป่นนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ นี่เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้นะคะ อ่า เหมือนเครื่องลาบเลยนะคะ นะคะ เหมือนเครื่องลาบนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ ไม่ได้ใส่มะนาวแค่นั้นนะคะ ส่วนผักที่เราจะกินกับก็จะมี เอ่อ ตัวนี้เรียกว่าน้ำเต้านะคะ น้ำเต้าเอาไปต้มนะคะ แล้วก็จะมีดอกแคนะคะ ดอกแคก็ต้มเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ มะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะคะ แล้วก็มีแตงกวา แล้วก็มีต้นหอมนะคะ อันนี้คือผักที่เราเตรียมไว้รับประทานกับลาบปูของเรานะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เราก็จะทำลาบเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ข้าวคั่วพริกป่นก่อนนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ แล้วแต่ชอบตามชอบเลยนะคะ ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ ชอบรสชาติยังไงนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะ ผงชูรสเราใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งใส่เค็มมากนะคะ เพราะว่าเราต้องชิมรสก่อนนะคะ เนื้อข้นมากๆเลยนะคะเนี่ย เนื้อปูนะคะ เนื้อปูมันปูนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมรสชาติดูนะคะ เมื่อได้รสชาติโอเคแล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็คือมีพริกสดซอยนะคะ แล้วก็ผักนะคะ ผักชีใบเลื่อย หรือว่าแบบผักชีฝรั่งนะคะ ชีหอมแล้วก็ต้นหอมที่เราซอยไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยเราพร้อมที่จะตักใส่ถ้วยไปรับประทานแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Anda Channel ด้วยนะคะ สำหรับเมนูวันนี้ คือการลาบปูนาค่ะ ลาบปูนาสูตรบ้านๆเราเนี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบปูนาของเราค่ะ พร้อมรับประทานแล้วนะคะ รับประทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับเมนูเช้านี้นะคะ ลาบปูนาแล้วก็ผักค่ะ มีทั้งผักต้มและผักสดนะคะ แล้วก็มีปลาทูทอดสองตัวด้วยค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ